ร่างกายของคุณจะไม่แก่ไม่โทรมถ้าคุณระวังเรื่องนี้ ชอบมีหลายคนมาทักหมอเฟิร์นว่ายังเรียนอยู่หรือเปล่าทำไมหน้าเด็กจังเลย วันนี้หมอเฟิร์นจะมาให้เคล็ดลับที่คุณเองก็ทำได้ง่ายๆ ข้อหนึ่งให้คุณดื่มน้ำบ่อยๆ จิบบ่อยๆ ระหว่างวัน จะทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยโทรมน้อยลง เพราะเวลาที่คุณดื่มน้ำเข้าไปมันจะเป็นตัวไปช่วยขับของเสียออกจากร่างกายทางปัสสาวะ ก็เลยทำให้คุณดูสดใสดูโทรมน้อยลงนั่นเอง ข้อสองสำคัญมากคือการนอน ร่างกายของคุณเปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์ที่ต้องปิดเพื่อพักคอมและรีเซ็ตระบบใหม่บ้าง ถ้าใครเคยมีประสบการณ์ไม่ปิดคอมเลย จะรู้เลยว่าคอมของคุณเนี่ยเครื่องมันจะช้าค้างบ่อยๆ ดังนั้นคุณจำเป็นต้องนอนให้เพียงพอ ไม่งั้นคุณก็จะดูไม่กระฉับกระเฉงดูเบลอๆ ก็จะดูไม่เหมือนเด็ก เพราะเด็กอ่ะเขาสดชื่นสดใสมีชีวิตชีวาตลอด ข้อสาม อันนี้เป็น trick เลยนะ อาหารที่คุณจำเป็นจะต้องรับประทานทุกมื้อก็คือโปรตีน เพราะโปรตีนเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่ามีส่วนช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ จึงช่วยทำให้ร่างกายของคุณแก่ช้าลงได้ ดังนั้นก็ให้คุณกลับไปสำรวจตัวเองดูว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณรับประทานโปรตีนที่เพียงพอต่อจำนวนที่ร่างกายจำเป็นต้องใช้หรือไม่ คำนวณง่ายๆ ถ้าคุณไม่ได้ออกกำลังกายให้เอาน้ำหนักตัวคูณกับ ศูนย์จุดแปด แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากทานโปรตีนเพื่อชะลอวัยและคุณออกกำลังกายบ้างก็ให้รับประทานโปรตีนเทียบเท่ากับน้ำหนักตัวของคุณได้เลย ถ้าวันไหนทานจากอาหารไม่เพียงพอคุณสามารถพิจารณาโปรตีนเสริมได้ เพราะหมอเฟิร์นบางวันก็ยังทานโปรตีนเสริมอยู่ ใครอยากทานโปรตีนเหมือนหมอเฟิร์นสามารถทักข้อความแล้วพิมพ์ว่าโปรตีนได้เลยก็จะส่งให้ดูแล้วคุณก็ไปเทียบดูกับของคุณว่าคล้ายกันหรือเปล่า เพราะโปรตีนของหมอเฟิร์นเนี่ยใส่นวัตกรรมถึงสามตัวที่ช่วยชะลอวัยช่วยทำให้หุ่น lean และมีพืชผักสมุนไพรถึง ยี่สิบเจ็ด ชนิด รับประทานโปรตีนทั้งทีได้ผล double สามเด้ง ใครอยากได้โปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้น ปกติหนึ่งกล่องราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าซื้อหกกล่องจะได้ราคาพิเศษ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท และแถมแก้วชงโปรตีนให้คุณด้วย ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลงรักทุกคนค่ะ